BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ พร้อม Ballast Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ กรอบวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ เป็นกรอบวงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ ตามครับ แสงเข้มๆคัตออฟคมๆนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ